สวัสดีครับ ผมยอดจากช่อง InTrendMall นะครับ ในวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าจากแบรนด์ Peak นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าในซีรีส์ของ Peak Design Mobile ซึ่งก็คือ Motorcycle Mount นะครับ เมาส์สำหรับติดมือถือเอาไว้กับรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งตอนนี้เนี่ย Peak Design เขาก็ออกมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวแรกก็คือ Motorcycle Bar Mount นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Motorcycle Stem Mount ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยจะมีฟีเจอร์เด็ด ๆ อะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงฟีเจอร์นะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามือถือแบบไหนที่สามารถใช้งานร่วมกับ Peak Design Motorcycle Mount ได้นะครับหนึ่งก็คือมือถือที่ทำการใส่เคสของ Peak Design นะครับ Peak Design Everyday Case ตัวนี้นั่นเอง หรือ สอง นะครับเคสมือถือที่มีการติดตั้ง Peak Design Universal Adapter ตัวนี้นะครับ ซึ่งทั้ง Peak Design Everyday Case แล้วก็ Universal Adapter ตัวนี้นะครับจะไปทำการติดตั้งกับ Motorcycle Mount นะครับด้วยระบบที่เรียกว่า SlimLink ติดแบบนี้นะครับนี่ ซึ่งการล็อกแบบ SlimLink นะครับก็จะเป็นการล็อก สอง ชั้นนะครับด้วย soft lock หรือว่าการล็อกแบบแม่เหล็ก แล้วก็ hard lock ที่จะเป็นการล็อกเชิงกลไก ซึ่งก็จะทำให้สามารถล็อกได้อย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับแถมยังแน่นหนาด้วยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะร่วนหล่นออกมาเลยนะครับทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ที่มีเหมือนกันในเมาส์ทั้ง สอง รุ่นก่อนนะครับซึ่งก็คือตัวลดการสั่นสะเทือนตัวนี้นะครับที่จะเป็นแถบยางแบบนี้ ซึ่งปกตินะครับเวลาที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับออกไปเจอพื้นที่ที่ขรุขระหรือว่าการสั่นของตัวเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับโทรศัพท์เวลาที่เราไปติดตั้งนะครับเนื่องจากในโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่มีความ sensitive สูงนะครับอย่างเช่นเซ็นเซอร์ของกล้อง ซึ่งตัวลดการสั่นสะเทือนตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันในส่วนนี้ได้ Peak Design เนี่ยก็ได้มีการทดสอบนะครับโดยการให้ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาไปลองใช้งานจริงนะครับซึ่งก็จะใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นที่แตกต่างกันขับไปในภูมิประเทศที่แตกต่างเป็นระยะทางรวมกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ไมล์เพื่อทำการทดสอบว่าตัวลดการสั่นสะเทือนเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับเรามาพูดถึง motorcycle bar mount กันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นเมาส์สำหรับติดตั้งกับแฮนด์ของรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของห่วงแบบนี้นะครับโดยที่ทาง Peak Design เนี่ยเขาก็จะมีการแถมปลอกยางที่เอาไว้ใช้รองกับแฮนด์เนี่ยมาทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะครับก็คือจะมีขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ ซึ่งก็สามารถเลือกใช้กับขนาดแฮนด์ของแต่ละคนได้เลย ซึ่งส่วนประกอบของตัว Motorcycle Bar Mount นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นหัวเมาส์นะครับตัวนี้ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ติดตั้งกับมือถือนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นนี่ส่วนที่เป็นแขนนะครับแขนตัวนี้นะครับก็จะสามารถปรับองศานะครับนี่แล้วก็สามารถล็อกเอาไว้ได้ ซึ่งก็จะสามารถปรับตำแหน่งตัวนี้ได้ถึง ยี่สิบสี่ ตำแหน่งนะครับนี่แบบนี้พอเราได้มุมที่เราต้องการเนี่ยเราก็ไขเพื่อล็อกมันให้แน่นนะครับแล้วก็จุดต่อมานะครับก็คือส่วนที่เอาไว้ล็อกกับแฮนด์นะครับที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่ซึ่งเราก็จะเอาตัวยางรองติดเข้าไปตรงนี้นะครับจากนั้นก็นำตัวนี้ไปล็อกกับแฮนด์ของมอเตอร์ไซค์ของเราอีกทีนึงแต่ถ้าใครรู้สึกว่าตัวแขนเนี่ยมันเกะกะนะครับเราสามารถเอาส่วนที่เป็นเมาส์เนี่ยไปติดกับส่วนที่เอาไว้สำหรับล็อกแฮนด์ตัวนี้ได้เลย ซึ่งก็ทำให้ขนาดของมันเนี่ยกระทัดรัดขึ้นนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้น พอเราติดตั้ง motorcycle Bar Mount กับมอเตอร์ไซค์ของเราอย่างแน่นหนาแล้วนะครับ เราก็สามารถนำโทรศัพท์ของเราเนี่ยมาติดกับมอเตอร์ไซค์ได้เลย ซึ่งก็สามารถขับมอเตอร์ไซค์ออกไป แล้วก็เปิดโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อเปิด map ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอได้เลย ต่อมาก็จะเป็น Motorcycle Stem Mount นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเมาส์สำหรับติดตั้งกับรู stem ของรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งก็จะเหมาะกับ sport bike street bike หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่มีแฮนด์แบบ clip-on ซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้กับ stem ที่มีรูกลวงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบหกมิลลิเมตรซึ่งส่วนประกอบของ Motorcycle Stem Mount นะครับก็เช่นเดียวกันกับ Motorcycle Bar Mount นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นหัวเมาส์แบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นแขนนะครับซึ่งแขนตัวนี้สามารถปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับนี่ก็คือสามารถพลิกมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ได้ แล้วก็ส่วนที่เป็นปลั๊กนะครับซึ่งก็จะเอาไปติดตั้งกับรู stem ซึ่งปลั๊กตัวที่ติดมาในตอนแรกเนี่ยก็จะเหมาะกับรู stem ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบมิลลิเมตรแต่สำหรับรู stem ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่กว่า ยี่สิบมิลลิเมตรแต่ไม่เกิน ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนมาใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับซึ่งก็สามารถใช้กับรู stem ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบหกมิลลิเมตรได้ ซึ่งพอเราติดตั้ง Motorcycle Stem Mount เข้ากับมอเตอร์ไซค์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาติดกับมอเตอร์ไซค์ได้เลย โทรศัพท์มือถือของเราก็จะพร้อมลุยไปกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรานะครับในการทำกิจกรรม outdoor ต่างๆ ได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Peak Design Motorcycle Mount ทั้ง สอง รุ่นนะครับซึ่งก็น่าจะถูกใจผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ว่าจะเอาไว้ใช้สำหรับเปิดดู map หรือว่าถ่ายภาพสามารถติดตั้งได้อย่างแน่นหนาปลอดภัยนะครับถ้าใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าเนี่ยก็สามารถกดลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับส่วนถ้าใครชื่นชอบการรีวิวของเราเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับแล้วก็จะรีวิวสินค้าที่น่าสนใจกันใหม่เรื่อยๆในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวอะไรกันเนี่ยก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ